สวัสดีครับจากห้างหุ้นส่วนจำกัดไทยวอเตอร์สโตร์นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องกรองน้ำระบบ Reverse Osmosis หรือว่าระบบ RO นะครับเป็นรุ่นกำลังผลิตน้ำดื่มได้ 500 ลิตรถึง 700 ลิตรต่อชั่วโมงหรือกำลังผลิตน้ำทั้งวันนะครับ 24 ชั่วโมงได้น้ำ 12,000 ถึง 15,000 ลิตรต่อวันนะครับ ก็เหมาะสำหรับ อุตสาหกรรมน้ำดื่มนะครับที่บรรจุขายแล้วก็อุตสาหกรรมต่างๆที่ต้องการใช้น้ำระบบ RO ที่มีความบริสุทธิ์มากๆนะครับ ไปใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นชุดประกอบสำเร็จรูปนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยปั๊มน้ำดิบ1แรงม้านะครับประกอบอยู่ในตัวเครื่อง RO 1 ตัวนะครับแล้วก็มีปั๊มอัด RO นะครับเป็นปั๊มขนาดแรงครึ่ง1ตัวนะครับแล้วก็มีชุด ถังกรองไฟเบอร์กลาสเป็นขนาด 12 นิ้วสูง 52 นิ้วนะครับ3ถังนะครับก็จะบรรจุสารกรอง 3 ชนิดนะครับมีกรองแมงกานีสคาร์บอนเรซินนะครับแล้วก็มีชุดหัว auto control valve 3ตัวนะครับสามารถตั้งโปรแกรมล้างย้อนกลับฟื้นฟูสารกรองโดยอัตโนมัตินะครับมีชุดกรอง 5 ไมครอนยาว 20 นิ้ว 1 ตัวนะครับ ระบบนะครับใช้ไฟ 220 โวลต์นะครับ ควบคุมด้วยระบบ timer แล้วก็รีเลย์นะครับ มีเกจวัดแรงดันนะครับของปั๊มน้ำดิบ 1 ตัวนะครับหน้าเครื่องนะครับเป็นตัวล่างนะครับแล้วก็เกจวัดแรงดัน ของปั๊ม High Pressure หรือว่าปั๊มอัด RO 2 ตัวนะครับมี flow meter นะครับวัดอัตราการไหลของน้ำดี นะครับแล้วก็น้ำเสียอย่างละ 1 ตัวนะครับ มีชุดไส้กรอง membrane นะครับขนาดกว้าง 4 นิ้วยาว 40 นิ้วนะครับความละเอียดอยู่ที่ 0.0001 ไมครอนนะครับสามารถกรองสารละลายได้ 99% นะครับก็ได้น้ำที่บริสุทธิ์มากนะครับ ระบบนี้นะครับก็ใช้ไฟ 220 โวลต์นะครับเป็นไฟบ้านปกตินะครับ ตัวเครื่องนะครับทำจากโครงสแตนเลส 304 นะครับแล้วก็ระบบท่อน้ำใช้ระบบท่อ UPVC อย่างดีนะครับสามารถทนแรงดันได้สูงสุด 200 psi 200 ปอนด์นะครับ ระบบตัดต่อการทำงานเองเมื่อน้ำเต็มถังนะครับถังน้ำดีนะครับแล้วก็ มีระบบ เช็คแรงดันน้ำเข้าเครื่องกรอง RO นะครับเมื่อไม่มีน้ำนะครับจากแหล่งน้ำหรือถังเก็บน้ำนะครับเครื่องก็จะหยุดขึ้น low pressure นะครับก็จะมีตัว กล่อง low pressure control นะครับ มีระบบตัดแรงดันสูงนะครับในตัวเครื่องในกรณีที่ไส้กรอง RO membrane ตันนะครับ ก็ตัวเครื่องก็จะขึ้นว่า high pressure นะครับ มีระบบ safety ของปั๊ม high pressure นะครับมีชุด magnetic แล้วก็ overload นะครับ อันนี้ ชุด magnetic แล้วก็ overload ของปั๊ม High Pressure นะครับ เป็นของ Mitsubishi นะครับ มีชุด timer 3 ตัวนะครับ ควบคุมการทำงานนะครับ มีชุดรีเลย์2ตัวนะครับ เหมาะสำหรับอุตสาหกรรมน้ำดื่มผลิตขายหรืออุตสาหกรรมต่างๆ ที่ต้องการน้ำบริสุทธิ์มากๆนะครับ ตอนนี้เครื่องเดินอยู่ที่ อัตราการไหลของน้ำดีนะครับ อยู่ที่9 ลิตรต่อนาทีนะครับ น้ำเสียก็ประมาณ 12 ลิตรต่อนาทีนะครับ ก็จะมีถังน้ำเกลือนะครับ ไว้ฟื้นฟู ถังกรองเรซินนะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถตั้งโปรแกรมล้างนะครับ เราตั้งล้างฟื้นฟูสารกรองเรซินทุก 5 วันนะครับ นี้เป็นแท้งน้ำดีนะครับ แท้งเก็บน้ำ RO นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะมีชุด จ่ายน้ำไปใช้นะครับ เป็นปั๊มใบพัดสแตนเลสก็ดูดจากถังเก็บน้ำดีนะครับ 2,000 ลิตร 2 ใบนะครับ แล้วก็ผ่านมาตัวกรอง ชุดไส้กรอง PP Big Blue 5 ไมครอนยาว 20 นิ้วนะครับ แล้วก็ส่งไปใช้ ในห้องบรรจุนะครับ หรือ ส่งไปใช้งานในลายผลิตนะครับ สำหรับชุดกรอง RO นะครับ ราคานะครับทั้งหมดนี้นะครับ เป็นชุดสำเร็จรูปนะครับ ราคา 129,000 บาทนะครับ ไม่รวมค่าติดตั้ง ไม่รวมค่าขนส่งนะครับ รับประกันสินค้า 1 ปีนะครับ ใครที่สนใจโทรติดต่อเข้ามาที่หจก.ไทยวอเตอร์สโตร์นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 081-307-6552 นะครับ รับประกันสินค้า 1 ปียกเว้นไส้กรองสารกรองนะครับ เดี๋ยวผมจะ ใช้เครื่องมือวัดคุณภาพน้ำที่ออกจาก เครื่องกรอง RO ตัวนี้นะครับ น้ำดิบนะครับ เป็นน้ำบาดาลหรือว่าน้ำประปาก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็คือเป็นน้ำบาดาลนะครับ เราวัดค่า TDS สารละลายรวมได้ 2,129 ppm นะครับ น้ำที่ไม่ผ่านกระบวนการกรองนะครับ พอน้ำผ่านกระบวนการกรองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูนะครับ ก็จะมีท่อนะครับของน้ำ RO นะครับ ต่อไปลงแท้งสแตนเลสนะครับอันนี้ก็จะมีก๊อก test น้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับ อันนี้น้ำ ไหลออกจากเครื่องกรอง RO สดๆนะครับ น้ำไหลอยู่ที่ 9 ลิตรต่อนาทีนะครับ สามารถปรับตั้งอัตราการไหลที่หน้าใต้เครื่องได้นะครับ อันนี้วัดน้ำ RO ได้อยู่ที่ 008 ppm นะครับ ก็คือความหมายก็คือ ค่า TDS หรือว่าสารละลายโดยรวมในน้ำทั้งหมดนะครับ น้ำดิบเราวัดได้ 2,129 ppm กรองผ่านระบบ RO มาแล้วเหลือแค่ 8 ppm นะครับ ก็คือเหลือสารละลายที่ปนเปื้อนอยู่ในน้ำน้อยมากนะครับ แทบจะเป็นน้ำ DI หรือว่าน้ำกลั่นนะครับ ก็ ประสิทธิภาพของตัวกรองนะครับ ขึ้นอยู่ที่ระบบ Pre-treatment นะครับ แล้วก็ระบบไส้กรอง RO ที่มีความละเอียดมากนะครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาตามเบอร์ที่ผม นะครับ แจ้งไปนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยติดตามทั้งทางในช่อง YouTube ทางเพจของ Thai Water Store นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามีเครื่องรุ่นใหม่ๆนะครับ เข้ามาก็ ใครที่สนใจนะครับสำหรับอุตสาหกรรมโรงผลิตน้ำดื่ม หรือว่าอุตสาหกรรมโรงงานต่างๆ ที่ต้องการใช้น้ำบริสุทธิ์มากๆนะครับ วงการอาหารนะครับ วงการผลิตยาผลิตเครื่องสำอางก็สามารถใช้เครื่องรุ่นนี้ได้นะครับ ใช้งานสะดวกนะครับ ไม่ต้องดูแลรักษานะครับ ก็มีระบบล้าง ถังกรองโดยอัตโนมัตินะครับ สามารถกรองได้ทั้งน้ำบาดาลแล้วก็น้ำประปานะครับ เดี๋ยวผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ